สวัสดีครับ ผมชื่อนายทักษิณ คุณคง วันนี้จะมานำเสนอเรื่องงานท่องานท่อและสุขภัณฑ์ครับ อันชิ้นแรกคือเลื่อยครับ ส่วนประกอบมีที่จับคันเลื่อยและใบเลื่อยครับ วิธีการใช้งานคือนำไว้เลื่อยท่อนะครับ วิธีการเก็บรักษาคืออย่าเก็บไว้ในที่ชื้น เพราะอาจเกิดสนิมได้ครับ และชิ้นที่สองคือไขควงครับ ใช้ไว้ขันน็อตหรือที่เป็นสกรู
เออหนองตั้ง
และมันจะมีอยู่สองหัวคือหัวแบนและหัวแฉกนะครับ วิธีการเก็บรักษาก็เช่นเดียวกันครับ คืออย่าให้อยู่ในที่ชื้น เพราะอาจเกิด
หน้าขึ้นข้างบน
เพราะมันอาจเกิดสนิมที่หัวแฉกนี้ได้นะครับ
กำหนดคึกวันเกิดวันคึก
และชิ้นที่สามคือประแจปากตายครับ มีหลายเบอร์และหลายขนาด แต่วันนี้เอามานำเสนอแค่สองขนาดครับ เบอร์สิบสองและเบอร์สิบ ไว้ใช้ขันน็อตที่เป็นน็อตทั่วไปครับ และวิธีการเก็บรักษาคืออย่าไว้ที่ชื้นเหมือนกันครับ และอย่างที่สี่คือสำคัญที่สุดในงานท่อกาวครับ วิธีการใช้คือไว้ทาท่อ พี วี ซี แบบนี้นะครับ และวิธีการเก็บรักษาคืออย่าให้อย่าเปิดฝาทิ้งไว้ เพราะอาจแห้ง และข้อสำคัญที่สุดคือเก็บไว้พ้นมือเด็กนะครับ วันนี้ผมก็มานำเสนอเพียงแค่นี้ครับ ขอบคุณครับ